สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องแม่น้อยพารวยมนทการพารวย มื้อนี้แม่น้อยพารวยก็ได้เดินทางเข้ามากราบนมัสการพระอาจารย์อยู่วัดกุดแห่เนาะค่ะ เข้ามากับพอดีมาพ้อพระอาจารย์ เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝัน แล้วว่าสันเพิ่นฝันอยู่ว่าสัน งวดที่แล้วพระอาจารย์ก็ให้วิ่งศูนย์ มันก็เข้า06อยู่เนาะค่ะงวดนี้เฮาก็มาไป ฟังนำกันเนาะค่ะ ว่าพระอาจารย์เพิ่นสิ ได้แนวทางตัวใด กะ มาไปฟังนำกันกับแอดค่ะ
ฝันว่าเขาจะมายิงอาจารย์นี่โอ้จนพุ่น เอ้ายิงจนพุ่นคือบ่ตายกันดอกเลยว่าเจ้าของนะ ก็บอกกับตาปึดอยู่ว่าอาจารย์ได้เลขตัวนี้นะตาปึด แล้วก็เขาก็ฝันว่าเขามา ยิงอาจารย์จนพุนเลยแต่อาจารย์ไม่ตายเพราะเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ใส่เลขเข้าอยู่มั้งสนอกยิ่ง
โอ้ยิงจนพุนเลย
จนพุนเลย เลขออกมากับ012เลขล่าง06เลขยิง เขามา
ว่ามีผู้ใดมาทายอันบ่อาจารย์ทรง
งวดบ่มีคนมาทาย
งวดที่
งวดที่วิ่งศูนย์มีคนมาทายแต่มีญาติโยมมา
แต่
ก็ให้เขาเจ้าไป
โอ้เพิ่นถือเพิ่นสิถืออยู่ได้เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นกับ โอนเงินมาผู้ละพันผู้ละพันเนี่ย
โอ้แสดงว่าเพิ่นโชคดีตัว
แม่นเขาเจ้าโชคอยู่ เมื่องวดนี้เขาเจ้าก็โทรมาถามแล้วบ่มาโทรมาถามก็บอกไป ทั้ง ก็เข้าใจเนาะ
วันหนึ่งหัน YouTube ก็บ่มีผู้ใดอยู่เด้งวดวังหัน
ผมก็ไปเชียงใหม่ก็เลยบ่ได้
อ๋อไปเที่ยวเชียงใหม่
บ่ได้แวะเข้ามาครับ
ก็มี หยังก็98มากก็บ่พอ
โอ้พอ
บ่พอกันเลยงวดที่แล้วผมอยู่กันบ่มีคนบ่พอ
ก็เลยบ่มีผู้ใดทายได้ทาย
มีผู้ใดได้ก็เลยบ่มีคนได้
ชุดนี้เสียดายเนาะอาจารย์เนาะ
เรื่องงวดนี้
งวดนี้นะ
นี่งวดนี้
โอ้
เลขมันมี6ตัว แต่ เขาเจ้าว่า แต่เขาเจ้าว่า มันไปชนกันกับหลายหม่อง
โอ้
ว่าซั่นนี่มันไปชนกันกับหลายหม่องว่าซั่น
1 มิถุนายนเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นแม่นก็ไปชนกันกับหลายหม่อง แต่ฟันงวดนี้ผัดฟันมีแต่คนมาทวงหนี้เอ้า มันสิว่าอะไรซะว่าซั่นดอกมันสิว่าเขาอีกซะว่าซั่นดอก ทวงเจ้ากรรมนายเวรบ่เพราะว่าอย่างเนี้ย งวดที่แล้วไปเน้น03กับ07ออก06เนี่ย มัก03กับ
โอ้อาจารย์บ่ได้มัก06
07 บ่ได้มัก06แต่มันมีใน6ตัวนะ
ครับ
มันมีใน6ตัว งวดที่แล้ว เมื่อนี้ตะพืชเรามักหาเก่าตัวเมื่อนี้
อ๋อครับ
หาเก่าแต่ว่าหลวงพี่นี่เพิ่นมัก8558มันก็อยู่ในเรื่องนั้น
เด็กอยู่ในนี่สิ
แม่นเลขไม่มี
วิ่งห้าเนาะอาจารย์เนาะ
วิ่งหา อย่างเดียว
วิ่งห้าวิ่งหานี่วิ่งบนล่างบ่อาจารย์
ก็แล้วแต่บางแต่สังเกตเบิ่งมันก็เขาบนเขาล่างก็มี
แล้วแต่เพิ่นจะวิ่งเอาเนาะครับ ครับ
แต่บ่อยากเสียหลายให้เล่นแต่บนเพราะว่าบน 1,000%
อืม
บน
1,000% แต่เฮาบ่รู้ว่ามันสิออกตัวที่1หรือเปล่าจังซี่นะมันสำคัญ
ครับ
จ้ะ
ถ้ามันออก2ตัวหลักหน่วยกับหลักสิบมันก็โอเคมันไปออกหลักหนุนเฮาก็น่าเล่นอยู่บ่ล่ะ
ครับ
ถ้ามันออกหลักหน่วยกับหลักสิบเฮาก็เล่น19ประตูมันก็โอเคเลย ได้
บน 1,000% วิ่งห้าเนาะ
แม่น
จับคู่
เพราะว่าสูตรนี้เขาเจ้าสูตรเล่นบน
สูตรเล่นบนบ่อาจารย์
แม่นสูตรเล่นบนงวดนี้แต่จริงมันบ่มีแค่นี้ดีพอ
อันนี้คัดออกมาแล้ว
มัน คัดออกมาแล้วคือวิ่งหาคือเฮาคำนวณมันได้หาก็เอาตัวหาออกมามีหาแค่นั้นเด้
อ๋อครับ คือจับหาออกมาอย่างเดียว
จับหาออกมาแต่ที่จริงมัน มีหลายกว่านี้ แล้วเล่นทั้งบนทั้งล่าง
อ๋อ
ได้แล้วบ่ขาดทุน คือเฮาเล่นเราบ่ขาดทุน
อันนี้เราจับเอาตัวเด่นออกมาแล้ว
ก็เอาตัวเด่นออกมาซื่อ ตัวเด่นออกมา
1 5 4 5 5 2 5 6
เดี๋ยวเบิ่งงวดนี้ว่ามันสิเข้าทั้งบนทั้งล่าง
5 9
ในล็อกตัวนั้นหรือเปล่า เพราะว่าเบิ่งแต่ว่าเดี๋ยวแต่มกราถึงมันนี่มันก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง
8 5
นะกว่ามันนั่น ไปเบิ่งให้ญาติโยมเพิ่นมี บุญมีกุศลนำกันเนาะ
ครับหาเพิ่น กันมีโชคมันถือก็ได้นอกจากเนาะมันอยู่ที่โชควาสนาคือกันที่แนวนี้ก็ได้
แม่น งวดนั้นไปนอนโรงพยาบาล เห็นเบอร์อยู่ในหมองน้ำเกลือเห็นไหม เห็น143มันออก42กันนะ
แม่ที่ผมได้มาท้ายถ้ำอยู่ตอนนั้นว่า
แม่นวะตอนนั้น
เด็กอัน ถุงน้ำเกลืออาจารย์นะ
แม่นถุงน้ำเกลือมันทะเลนมาออก รถมาอีกไตหนึ่งอ้าวอีพอแล้ว แม่นบ่ซั่นน่ะ
เอาออก42ดิเห็น43ที่อาจารย์
ออกเห็น43ออก42
อันนี้นี่ อาจารย์เน้นตัวใดครับ
จักสิเน้นตัวใด
เอาให้เพื่อนเน้นเอาเนาะ
แต่มาอาจารย์มัก8558
โอ้อาจารย์มัก 8558เนาะเลขมัก
มักตัวนี้ นี่
8558นี่แหละเอาพี่น้องกลับเอาเด้อครับ แอดบ่ได้กลับไปให้หรอก
แต่ว่าเลขมันมาตามสูตรมันบ้างสี่ สี่
เลขติดหา คือวิ่งหานี่ บน 1,000% ครับ
จะว่าล่างมันสิโอเวอร์เกินไป
โอ้แต่ 1,000% เนี่ยครับก็แห้งเลยอาจารย์
ความรู้สึกเจ้าของว่าเพราะว่าเห็นมา8งวดแล้วมันเข้าตลอดเลขวิ่ง เข้าบนตลอด แต่บ่รู้ว่าสิ
8 งวด8งวดบ่เคยพลาดเนาะครับ
แม่น8งวดบ่เคยพลาดเลย แต่มันสิ
8 งวดไม่เคยพลาดครับ
ไปอยู่ เลข3ตัวมันอาจไปอยู่ข้างหน้าจังซี่นะมันบ่สามารถสินั่นเฮาก็เลยบ่สามารถสิฟันธงเหรียญ2ตัวได้จังซี่นะ ถ้าเลขนั้น
85คือพระอาจารย์มักเนาะค่ะ
แม่นแม่นคือมัก8558แต่ตาปึดมา9559 959เพิ่นไปซื้อแล้วเด้ ไปกดเงินไปซื้อแล้วมักหลาย59ซั่นว่า
ครับพี่น้อง FC ตัวนี้ก็ไปเขากับ นกยูงไปจิกรถยี่นี่แหละครับ2957เนาะครับ
เอามี
ก็อยู่หันคือกันนะครับเลข
มีรถขั้นออกดี
หานี่ อาจารย์เราบอกว่าหานี่ 1,000% มาว่าสั่นครับ8งวดยังไม่เคยผิดว่าคันเลขติดครับเลขตัวเดียว8งวดยังไม่เคยผิดครับ อาจารย์เพิ่นลองเบิ่งแล้วว่าสั่นเพิ่นว่า พิสูจน์มาแล้วครับ งวดนี้วิ่งหาตัวเดียวครับบนครับ บน 1,000% เด้อครับพี่น้องครับ วิ่งบนอย่างเดียว5ครับ ตัวเดียวโคโลครับ มาเมื่อนี้ก็บ่ผิดหวังครับมาหลายเทียแล้วบ่พออาจารย์เพิ่นครับ งวดที่ผ่าน
พอดียางออกมาพอดี
ครับ
ปกติบ่สิบ่ได้เข้ายางออกมาเลยเด้
ครับ งวดที่ผ่านมาแอดก็ไปเชียงใหม่ครับก็บ่ได้แวะเขามา เพราะอยู่เชียงใหม่กันคันมันมากกับมันได้ครับเขาทั้งบนทั้งล่างอาจารย์เรา เด็กนิมิตของเราเราว่า แต่ว่าเสียดายอยู่ครับบ่ได้มาเนาะก็บ่เป็นหยังเอางวดนี้แหละครับ เอาตัวเดียวโคโลก็ได้วิ่ง5เด้อครับ
เอางวดนี้ล่ะงวดก่อนเฮาพลาดเฮาก็เอางวดนี้
งวดนี้เป็นงวดที่9 เนาะงวดนี้เป็นงวดที่9 8งวดผ่านบ่ท่านผิดครับ วิ่ง5ตัวเดียวครับ
โอ้ไปเบิ่งไปจิกกับทะเบียนรถอยู่ข้างหลังบ่
ไปอีกแล้ว
ใช่แล้วเนี่ย จิ๊บตับจิ๊บตับอยู่นั่นน่ะ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อครับทางช่องนี้ก็ได้ครับ
เอาจังซั่นล่ะ
ทางช่องสพารวยนะครับ
เอา บอกกี้แอดมินนี่เขามา
ครับ
แอดมินดอกเขามา
งวดนี้ถือว่าเฮาโชคดีที่ครับเขามาพออาจารย์พอดีแล้วก็ได้ตัวเลขงามๆครับวิ่ง5บนอย่างเดียวนะครับ
เลขก็บ่หลายตัวติ
ครับ ตัวเดียวโคโลเลยแล้วอาจารย์เพิ่นถอดมาให้แล้ว15 45 52 56 59 85ครับ อันนี้ถอดรหัสออกมาแล้ว แต่ว่าที่แน่ๆคือตัวเดียวนี่บ่เคยพลาดครับครับอาจารย์เราเข้าโรงพยาบาลนะครับก็หมาย เราก็จอบมาแล้ว8งวดแล้วบ่พลาด อันนี้ก็เป็นงวดที่เก่าเนาะครับ พี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับ
เอาให้ได้บุญได้กุศลนำกัน
ครับถ่ายคลิปพระอาจารย์มีหยังสิฝากถึงญาติถึงโยมก็นิมนต์เด้อครับ
อ๋อวันที่18มิถุนาสิมีประปาจากกรุงเทพมา ได้อยากมารวมกันมานำกัน
วันที่18ดีครับ
18มิถุนาสิมีประปา
18 มิถุนา
หาได้ ดับได้ดีก็มาเฮ็ดโรงทานมากก็ได้
จ้า
เด้อเฮ็ดโรงทานมาก สิมีรถบัสมา2คันว่าซั่นก็สิมีคนมาประมาณเกือบ100กว่า
โอ้สิหลายเติบตัวนี้
คน
จ้า
แม่นพระเจ้ามาถวายพระใหญ่ ก็มาถวายเนี่ยก็พระเวฬุวัน อยู่หน้าประตูโค้ง้
โอ สิมี
ที่
พระเวฬุวันที่ครับมาตั้งมา
พระเวฬุวันคู่หนึ่ง
คู่หนึ่ง
ทนายจากกรุงเทพพระเจ้ามาแล้วก็มี พระปางเปิดโลกที่จะขึ้นประตูโค้งที่ว่างๆอยู่นะ
อ๋อครับครับ
อีก2องค์ แล้วก็สิมีพระพุทธรูปประธานไง มาศาลาปฏิบัติธรรม
อ๋อครับครับ
อีกองค์หนึ่งก็สิว่าเป็นทั้งหมด5 องค์
วันที่ 18 โอ้แสดง
เอาหายอีกแล้วนั่น
อ้าวลงหายอีกแล้วบ่อาจารย์
พระกับ8 5 8เอาเตะใส่กระเจ้าของอีกแล้วเตะใส่ประตูเจ้าของอีกแล้ว
โอ้วันที่18 มิถุนายนเนาะครับ
วันที่ 18 มิถุนายนมีพระปายใหญ่มาก
ก็บอกบุญถึงพี่ถึงน้องเนาะถ้าผู้ใดมีเวลาว่างครับก็แวะมาทำบุญที่วัดกุดแห่ครับ วันที่18
แล้วบัดนี้ก็เลยสิแจ้งให้ทราบว่าจังว่าเข้าพรรษาสิปิดวัด
มิถุนา ช่วงเข้าพรรษานี่สิปิดวัดกุดแห่
แม่นปิด3เดือนเข้าพรรษา
ครับ ปิด 3 เดือนครับก็อีกบ่โดนตัวนี่ก็สิปิดแล้วเนาะวัดกุดแห่นี่
แม่นก็สิปิดเพราะว่าตอนนี้กับลงกาแฟแล้ว1,000 กว่าต้น ลงต้นกาแฟ1,000
อ๋อครับ
กว่าต้นไว้ ปัญหา
ก็สิเป็นสวนถ้ำตัวขันต่อไป
แม่นก็ขึ้นมาก็สิ กาแฟก็สิมีกะหลอกกะแหลกยิงแลนนกแงงนกแงงเนาะ
ครับ
ค่ะ
มีหลายอย่างเพราะว่าเขาก็ปิดให้ ต้นไม้ต้นไหลเพิ่นเกิดเพิ่นนั่นขึ้น
คือปิดให้ระบบนิเวศ
แม่น
กลับสู่ธรรมชาติบ่อาจารย์
แม่นก็ประมาณนั้น
3 เดือนนี่ก็โอ้ย ไงเติบ
ต้นไม้คานี่แหละต้นไม้คานี่ละ
ครับครับ พี่น้องช่วงเข้าพรรษาเฮาก็สิบ่เห็นแอดมาถ่ายทำใน บริเวณวัดเพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นสิปิดครับปิดในช่วงเข้าพรรษา
เพราะว่าเข้าพรรษาอาจารย์ก็บ่อยู่แล้ว
ครับ
อาจารย์ก็ไปอยู่วัดอื่นแล้ว
อ๋ออาจารย์ไปจำพรรษาที่อื่น
ขอย้ายวัดไปประจำพรรษาอยู่วัดอื่น เพื่อให้มันอาการมันดีขึ้นเนาะ
ครับครับผมครับผม
แล้วค่อยสิกลับมาสร้างใหม่กลับมาสร้างอีก
ครับ
ก็เจ้าของค้างไว้กับ
มิ
บ่เป็นหยัง
ครับไปตามเคล็ดเนาะอาจารย์เนาะเพิ่นมีเคล็ดอยู่
เฮาก็ไว้ซะก่อน แม่นตามเคส เพราะว่าสร้างแล้วก็บ่ได้อยู่คือเก่าเด้เพราะเฮาก็ต้องออกคือเก่า
ครับผม
มิฉะนั้นจะสร้างเพื่อให้ ลูกหลานล้นเหลนสืบต่อไป เพราะว่ามันเป็นบุญบารมีเฮาเคยมาสร้างแล้วเด้เฮาก็ต้องสร้างให้มันเสร็จสิ้น
ครับผม
ไปเรื่อยๆ ขอบคุณ FC ทุกคนกับแอดมิน ที่ให้การสนับสนุนวัดวาอารามของเฮามาตลอดเนาะ บ่ว่าหน่อยบ่หลายกับเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ละที่พวกท่านได้มารวมกับอาจารย์ได้มาสร้างมาก่อจนหมดเกือบ25ล้าน อยู่ในวัดนี้
เกือบ
ที่ได้สร้าง
25 ล้าน
เกือบ25 ล้าน นะก็ได้มาขึ้นใหม่อีกก็หมดไปล้านกว่าบาททั้งพญานาคหาเสียงกับศาลา
ครับ
โอ้ลงทุนหลายเนาะศาลาข้างล่างนี่ เทปูนเทโอ้โถมออกขึ้นมาได้แค่นี้เห็นเกเรแค่นี้ประธานข้างล่างเขาจะเทว่าสัน
มันหมดหลายแต่อาจารย์
เมิดหลายเมิดล้านกว่าบาท
หมดล้านกว่าบาทแล้วมั้งครับ
ล้านกว่าบาท แมน
ครับ
ศาลา เลยว่าพักไปก่อนเพราะว่าตั้งแต่เอา โบสถ์ขึ้นมานี่ก็เจ้าของก็ป่วย
ค่ะ
เริ่มป่วยเริ่มนั้นเลยตอนว่างศิลาฤกษ์พาไปพักที่โรงพยาบาลให้อีพอสมมาเป็นประธานให้
อ๋อครับครับ
อี พอเปแล้วมาบ่ได้เพิ่นบ่สบาย
ค่ะ
ครับครับโอ้ปูสมเพิ่นมานะครับ
คือกันเขาโรงพยาบาลคือกัน ก็เลยปู่สมมาแค้นกับมหาจากหนองแดนแม่จาก ปทุมเขตพระมหาชยาพระมหามนุนพระมหารัศมีจากสุมเสา
ค่ะ
มาเป็นพิธีให้มาเฮ็ดให้ ขอขอบคุณขอบคุณญาติโยมที่บุกบันในการสร้าง พระพุทธศาสนาของเฮาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป มันมีหน่อยเดี๋ยวนี้เนาะ
ครับผม
ยากที่จะ
จ้าแม่นอยู่
บำรุงหรือปรับปรุงวัดว่าอารามของเฮาเจริญรุ่งเรืองต่อไปผู้ถ้าจอบทำลายก็มีจริงๆก็มีหลายอย่าง
ค่ะ
มันน่าจิตต่างของผู้คนเพราะว่าเฮาสามารถที่จะห้ามผู้คนได้แต่เฮาก็อยากให้แบ่งแยก
ค่ะ
พระดีพระบ่ดีเฮาก็ว่ากันไป
ค่ะ
ตาม ศรัทธาที่เฮามีจากอันนั้นที่เฮามีกันแล้วกันก็ขอให้ญาติโยมมีความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อการงาน สิ่งใดขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองต่อไปเงินทองไหลมาเทมาตลอดไปสาธุสาธุ
สาธ
ครับสาธุสาธุุ
ค่ะ
ขอบคุณในไลน์ที่แวะเข้ามาพอกัน
ครับ โอ้ห้องใหญ่เหรอครับพี่น้องนกยุงอยู่ท้ายรถผมอีกแล้วอยู่ท้ายรถผมแอดครับ
เพิ่นเล่ง แล้วเพิ่นอ่อนซ้อน
วันซ่อนท้ายรถบ่
ค่ะนี่ก็คือตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์วัด กุดแห่เฮาเนาะค่ะ พระอาจารย์ก็ว่าแต่พัดปีใหม่มานี่เลข วิ่งนี่บ่ท่านในหลุดท่านในพลาดจักเทียว่าซั่น งวดที่แล้วพระอาจารย์ก็ให้วิ่งศูนย์เนาะค่ะงวดนี้พระอาจารย์ให้วิ่ง5ค่ะ กับพี่น้อง FC เฮามักก็จังค่อยเก็บเอาไว้เด้อค่ะบ่มักกะผ่านไปทั้งช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ พระอาจารย์เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีอยู่ว่าซั่น เลขวิ่งของเพิ่นหาตัวเดียวเพิ่นจับคู่เพิ่นแกะออกมาก็ได้1 5 4 5 5 2 5 6 5 9 8 5เนาะค่ะ สำหรับเลขที่พระอาจารย์มักก็คือ85เนาะค่ะ ตาปืดมัก59ว่าซั่นค่ะ แอดก็เลยเน้นไว้ให้เนาะค่ะ59กับ85 FC มักกะจังค่อยเก็บเอาไว้เด้อค่ะบ่มักกะผ่านไปทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นผิดถืกกะบ่ว่ากันเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ เอาไว้คลิปหน้าเฮาก็จังค่อยมาพ้อกันใหม่ ขอให้พี่น้อง FC เฮา มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ขอให้สุขีสุขัง สตังค์มีใช้ บ่อึดบ่อยาก บ่ทุกข์บ่ยากสุคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ